โอ้สากแท่งเขา มาลงมาโชว์ของใจมั้ย มาลง โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้สากไงบอกไม่อยากฟังเลยก่อน เองก็ได้ครับก่อน
เอายกเร็วยก ยกเร็ว
ขายกขา ยกขาเล่นเบิ้ลน่ะ มาลงมาลง
ตามผลงานตอนเช้า
ทีบตัวแดนไรบอกนอนก็นอนนอน ครึ่งครึ่งกลางเลยแดงฮึบฮึบพับลงแดงนอน ไม่แยบลง
เอาไป นะครับ
ไป เอาวิ่ง ไปเร็ว ไปแล้ว ไปแล้วเลย
โอ้สากแท่งเขา อะไร เห็นลายเทียแล้ว ใจหน่อยครับผม
แล้วก็เนี่ยมาเห็นแล้ว หายหมดแล้วนี่
เตะโอ้โอ้จับหางคุณเตะไม่ได้ไรนะ
กูได้มาก
เฮีย หล่อฮะ ยิงแก้ว ผมก็ยิงแค้วกัน พ่อใหญ่มา นี่เราก็รอให้น้ำมันแห้ง น้ำแห้งนะ เฮ้ยบุหลายแล้วทำไงดีเฮ้ยเราฝึกช้างแล้วนี่ ถ่ายหน่อย เราจะฝึกน้องๆช้าง
ก็ใส่
ไม่
บัวหลวง หวัดดีบัวบาน
ถอย ไปบุหลายถอย ไปถอย สวย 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 เอาเต้นแล้วเต้น อ้าวโหไม่สนใจครับฉลาดอีกเต้นดีเต้นเต้นเต้น
เห็นกล้วยอยู่
เต้นสองแยกก็ได้กินแล้วครับ อันนี้อ่ะ นี่เสียวง่ายเลย ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะแต่ว่า ไม่รู้จะฝึกไปทำไม เราเป็น เจ้าของช้างไม่ใช่คนเลี้ยงช้าง
ฝึกไว้ดีแล้ว
แต่ว่าจับได้ครับ โตไปไม่รู้ว่าจะจับได้ไหมจับไม่ได้ก็ให้คนเลี้ยงจับไป เราก็อยู่ห่างๆแบบห่วงๆครับ เอาเพลงนี่ทำไมมาแต่เช้าเลยทำอะไรนะฮะ
คุณตามมาตรวจดูงานนะครับว่าเรียบร้อยดีไหม
โมโหเลยหลายบาทอยู่
งั้นมาดูบัวบานชื่นใจแล้วก็เจนะครับ โรงช้างสาดน่าอยู่มากนะครับ สาดหูสาดตามากเลยครับ
ถอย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  ไปวิ่งสวย ไปบ้านสวย เอาเต้นเลยเต้นกันเลย
เต้นแล้วเต้นแล้ว
เอาเต้นเต้นเลย ไอชื่อต้องโยนให้ครับ เจ๊หูกลางแล้วเดี๋ยวเจ๊ต้องให้กินอ้อยกินอะไรไปครับ
เจ๊เอากล้วยมาให้เจ๊ด้วยเสือ
เอานอนลง นอนลงนอนลง นอนลงลง
เห็นของกินนี่บอกง่ายนะบัว
นอนไหนขึ้นมีการว่านอนดีๆนอนลงนอนลง นอนลง นอนหมดเลยลูกเออ
บัวบอกหิวแล้วครับพ่อ
มาตอนให้นอนมานอน มาตอนไปให้นอนนอนดีครับ
ก็มันก็พอน่ะนะ
เดี๋ยวหาให้เจ๊ก่อน มัน สุกๆมันหมดแล้วนะ
หมู่บ้านสุมันเบิดเด้ หมู่บ้านหลายอยู่เด้
วันเคฟซีมากเหรอคือมัน
แมน
เอา นอนลงนอนลง นอนลงสั่งให้ไหนบัวแหละนอนดีๆ บัว บังหลานอนเลยนอนลงไปเลย
บอกบัวนอนนะครับ
ดีมาก โอ้สุดยอดเลยเนาะ นอนลงนอนโชว์ของจอยมั้ง นอนลง โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้ชื่อนอนใช่ไหมนี่ เอาชื่ออะไร
ไหนบอกชื่อนอนดิ
ไอชื่อนอนไม่ได้ครับไอชื่อเข้าใกล้ไม่ได้เลย
ทำไม
เอากอดกอดกอด กอดเลยเร็ว กอด วันนี้
เหมือนจะเชื่อฟังนะครับ
กอด นี่โอ้สั่งเลยบอกไม่อยากฟังเลยกอด กอดเองก็ได้ครับไม่กอดหรอก
เอายกเร็วยก ยกเร็ว บัวไม่กอดพ่อเลย
มันฉี่หรือเปล่าเนี่ย ยกขา ยกขา ยกขาเล่นเบิ้งน่ะ ยกขาสูงคือผมจอยเบิ้ง
ไม่จะยกขาหลังแล้ว
ยกขา ยกขา ยก ยกขา แล้วโน่นลาไหม นี่ครับ ผมสามารถ ฝึกช้างได้ วันละนิดวันละหน่อยนี่ก็คือสุดยอดแล้วนะนี่มีสับปะรด และสับปะรดไปล้างก่อน FC เอามาให้ หลายวันแล้ว ผมไม่รู้ช้าง จะละโลโลโลเก่งเลย
หาหยัง ร้านในการมั่งก็ได้
เอา นอนลง นอนลงก่อน โอ้
บอก
นอนสั่ง เป็นไงมาแบบนอนลง นอนลงนอนลง
ตามตรวจงานตอนเช้านะครับ
นอนนอนเฮ็ดตัวทีบตัวแดนลายบอกนอนก็นอนแล้วมีนอน ครึ่งครึ่งกลางให้แดงเฮ็ดปุ๊บพับลงแดงนอน ไม่แยบลง
คุณตาบอก
แยบ เฮ็ด แยบลง
เจ็บลง
แยบแยบลงแยบลงลง
นี่ใส่ตุยใส่ตุย
ลง ลงอีกลงลงตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ว่าคุณตานี่ของแท้มาครับ
มันของปลอมยังสร้างยัง มึงเรื่องสร้างปลอม
ใจฉีดรู้ไง ฉีดรู้ฉีดรู้
ไอ้มด
เอาสร้างฉีดนะเอาเมื่อกี้ผมนั่นเปล่าตัวนี้ไหม
เดี๋ยวคุณตาสั่งชื่อนะครับ
นอนลงนอนนอนก่อนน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 อนก่อนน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 อนนอนก่อน นอนนอน นอนลงก่อนนอนนอนลงนอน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 ลงนอน นอนก่อน
อะไรเฮ้ยหลาย
นอนนอนลงนอนลงนอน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 ลงนอนนอน
อะไรใครขโมยสับปะรดด้วย
นอนนอนลงนอนนอน นอนนอนลงนอนนอนนอนลงนอนนอนนอน
เฉย
นอน
ชื่ออะไร
นอน
นิ่งเลย
นอนลง
เออเอาเอา
นอนนอนนอนลงนอน
เอา เอาเอาเอา
นอนลงนอนลงนอนนอนนอน
เอาเอา
นอนนอนนอนลงนอนนอนนอน
เอ
นอนนอนนอน
อ เอ
แอบ
อเอาไป
แอบ
เออ
นี่ว่ามาสร้างมันต้องจะเต้
เออ
ลง นี่มาเรื่องมา เรื่องควาน
เออ
ควานนั้นมันความพร้อม สร้างยังก็ไม่ได้
เอาไปให้บุญนอนในวันนั้น ฮะ
นอนไม่ได้ดอกสร้างไม่มั่น
กินที่คอยได้ชื่อดูอ่ะอู้ เนี่ยเขาโก้เนี่ยเขาโก้เลยสั่งเลย
ลุมหลับลุมหลับลุมหลับ ใส่เพื่อน
ว่าไงครับ
นอน นอน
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 เบิ่งอยู่บ่
ฮะ
มีคนเบิ่ง
เอาเบิ่งอยู่นอนแต่ยุงก็หลาย
มีได้นอน
นี่บักบัวบาน
เอา
คันตา อ่าฮะ
เดี๋ยวเรารอให้พื้นแห้งสักพักนะครับ คุณตาก็จะมาเฝ้าแล้วนะ แล้วคุณตานี้ตรวจงานผ่านไหมครับผ่านไหม
ผ่านใช้ได้ผ่านใช้ได้
สุดยอด ใช้ได้เลยไหม
ใช้ได้
มองซ้ายมองขวานั้นเดี๋ยวจ่าเดมเขาจะ รับเหมาก่อสร้างอันนี้เดี๋ยวให้แห้งสัก หลาย นาทีอยู่ เดี๋ยวพื้นแห้งนะครับแล้วก็จะค่อยเอา สับปะรดให้ช้าง ไม่งั้นนี่
ไม่แห้ง
เหยียบเล่นเหมือนเดิม
ไม่แห้งก็กินได้นี่ยังกินได้
โอเคแล้วผมไปอาบน้ำฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ